สวัสดีพี่น้อง มาวันนี้กินแกงส้มกันพี่น้องนะนี่ น้ำพริกตาชัยตำเองนะแค่พริกขี้หนูแห้ง15 เม็ดแล้วก็หอมแดงกระเทียมกระชาย ตำ แล้ว ปลาก็จะใช้ปลาทอดนะปลานิลทอดเมื่อวานทอดให้หลานตวงหลานกินเนื้อไป เหลือตาชัยก็มาแกะเอาเนื้อมาโขลกกับแกงส้ม ใส่น้ำไปเลย ล้างก้นครกใส่ไปเลยพี่น้อง โบราณบอกก้นครกเนี่ยแหละอร่อย ลายพริกดีได้พี่น้องนี่หัวไชเท้า ใส่ไปเลยมันสุกยากใส่ไปก่อน หั่นยังไงก็ได้พี่น้องหั่นบางๆหั่นชิ้นเฉียง ตามสบายพี่น้องแกงกินเอง เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห หอมมากพี่น้องหอมกระชายแกงส้มนี่ขาดกระชายไม่ได้พี่น้อง ขาดกระชายแล้วแย่เลย มาปรุงเลยพี่น้องนี่ น้ำส้มมะขาม ส้มมะขาม ผงชูรสสักช้อนพี่น้อง น้ำปลาเมื่อกี้ตอนตำพริกตาชัยใส่เกลือไปช้อนแล้วพี่น้องมันต้องค่อยๆดูไป นี่ผักก็มีผักฟางอันนี้ผักฟางตุ้งพี่น้องนี่ ผักบุ้ง ใส่ผักไปเลย ใส่ไปเลยเดี๋ยวมันยุบพี่น้อง กินผักเยอะๆเพื่อสุขภาพ แกงส้ม ผักบุ้งหัวไชเท้า แล้วก็ผักฟางตุ้ง ไปเดี๋ยวให้มันเดือดให้ผักยุบให้ดีก่อนพี่น้อง มา ดูชิมกันก่อนพี่น้อง ถ้าใช้ชิมหน่อยพี่น้อง เปรี้ยวอีกหน่อย น้ำปลาอีกหน่อย น้ำตาลเหยาะสักนิดนึงพี่น้อง น้ำตาลโตนด เพชรบุรี ไป เดี๋ยวมาดูกัน มา ผักสุกแล้วพี่น้อง มาใส่ปลากันเลยวันนี้ นี่ ปลากระพง ชิ้นใหญ่ๆ นี่ แกงส้มผักรวมใส่ปลากระพง ปิดฝาให้ปลาสุกใช้ได้เลยพี่น้อง รสชาติจัดจ้านแล้ว มาดูปลาสุกแล้วพี่น้อง โอ้โห ปิดไฟ ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงส้มผักบุ้ง หัวไชเท้า ผักฟางตุ้ง นี่ปลากระพงชิ้นใหญ่ๆ พี่น้อง กับข้าวตาชัยวันนี้พี่น้องนี่เนี่ย ตาชัยใส่ชิ้นใหญ่ๆ นี่เลย ไปทำกินกันดูพี่น้อง ไม่ยากไม่ยาก กับข้าวง่ายๆ ตาชัยมีหนวดวันนี้กินแกงส้มผักรวมกันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะ ขอบพระคุณมากพี่น้อง ขอทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง